เอาแล้วครับผมขอสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Planetary Confinement ต่อกันเลยนะครับหลังจากตอนที่แล้วที่เราไปหา Ender Pearl แต่เรา Ender Pearl นั้นรู้สึกว่าจะไอ้นี่อยู่นิดนึงโอเคเดี๋ยวเอาน้ำแป๊บหนึ่ง น้ำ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  โอเคเอาเดี๋ยวนะ เราต้องเก็บพวกแพลงพวกอันนี้ไว้ก่อนนะฮะ โอเค alright 64บล็อกคงพอแล้วไม่ต้องเอาไปเยอะอันนี้ด้วย bucket ไม่เอาไป bucket เอ้ย ไม่มันเทน้ำไม่ได้ ทอง อันนี้ต้องเอาไปด้วยนะฮะ เขียนนี้ไม่เอาไป ไม่เอาไปไม่เอาไป เอาไปเอาไม่เอาไม่เอาไปเอาไปเอาไปเอ้ย เราทำอาหารไปด้วย อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอาไม่เอา โอเคไม่เอาไม่เอาโอเคผมเราทำนี่ก่อนนะฮะ โอเคเด็ด ย่าต่อไปก็โอโอ โอ โอ จะขึ้นมาทำมะเขืออะไรก็ไม่รู้ ตายเนี่ยอาจจะของตกนะครับผมแต่เราก็จะพยายามไม่ตายนะฮะ เรามีดินอยู่นี่ว่าเอาดินมาหน่อย bone meal หรือ bone meal เฉยเลย ต้องเอา bone meal bone meal เอานี้ไปเม็ดหนึ่งก็พอแล้วแหละไม่ต้องเยอะ โอเค ขุดก่อนยับปั๊บ bone meal โอเค แวบ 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 แวบต่อไปเรื่อยๆ เอามาเยอะๆเอามาเยอะๆเพราะเราต้องใช้พลังงานในการสู้กับ Ender Dragon เยอะมากนะฮะ โอเคเราก็ไม่มี pumpkin ด้วยนะทำให้เรา ไม่สามารถใส่แล้วแบบ มอง Ender Dragon ได้เอ้ย Enderman ได้นะฮะ Enderman 17แล้ว3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 24 27แล้วกัน27อันถึงหรือเปล่าวะ ถึงหรือเปล่า23 24 25 26 27โอเคน่าจะพอละ โอเคเราพอที่จะ ได้น้ำไอ้นั่นอีกอันหนึ่ง GG โอเค น้ำวางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ โอเค ทำอันนี้ไปเยอะๆเอาไว้กินตอนสู้ โอเคขวานไม่เอาไปเอาบล็อกวางไว้หน้า ดาบปืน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 ใช้ได้อีก200กว่าครั้ง โอเคดุด ชุดนี่เปลี่ยนได้ไหมโอเคเปลี่ยนได้เปลี่ยน กางเกงเปลี่ยนได้เปลี่ยนรองเท้า เปลี่ยนได้เปลี่ยน โอเคใส่ไว้ ใส่กางเกงใส่รองเท้าโอเค ไป วับ Oh my goodness ต้องตบออกไปครับ ว้าวว้าวว้าว โอ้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  โอ้โอ้ ดุดดุด don't hurt me โอเค ว้าว เรามาถึงแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมองหน้า Enderman ไม่ได้ Enderman โอ้โอ้ crap โอ้ crap โอ้ เนื่องจากเมื่อกี้นะผมตายแม่งของตกนะฮะโอ้เซ็งเลยต้องมานั่งผมต้องมานั่งทำใหม่เนี่ยโอ้ นะครับผมโอเคไม่เป็นไรฮะเรา ตอนนี้ตายแล้วของไม่ตกแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไป <sighs> เซ็งอ้าวโอเคเมื่อกี้ ทำของให้มันเหมือนเดิมด้วยนะฮะโอเคอะไรที่ไม่ไอ้นี่ก็ทิ้งไป โอเค1 2 3แล้วก็อันนี้ โอ้ ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยนะโอ้ โอเคเรามาคราฟอันนี้ก่อนนี่อันนี้ผมคราฟมาเกินเพราะว่าเซ็งนะฮะก็เลยต้องเอามาเกินนิดนึงเดี๋ยวมันทำแค่ 2-3 ขวดแค่นั้นแหละ มันประมาณ2 ขวดปะ2 ขวด2 ขวด 3 ขวดนั่นแหละลืม ช่างมันช่างมันช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้ ไปครับผม ไป Ender Dragon Ender Dragon don't hurt me ไปเลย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 รู้แล้ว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  รู้แล้ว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 รู้ Ender Dragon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  โอ้ยไม่โดน โอเคเยี่ยม กาชา ไปต่อ เดี๋ยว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  เอ้ยไม่โดน ฮึบ โดนไหม ฮึบ ไม่โดนไอ้สอง โอเค ไป อย่า Ender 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 บูม อย่านะอย่านะอย่านะ ปิ้ว โอเคเยี่ยม ยับ ปุ๊บ ตัวไม่โดนไม่โดนไหม ปุ๊บ โอ้ nice โอ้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  ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆเราคุยกันได้ ปิ้ว ปูม โอเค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  โอเคไล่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 ทำร้ายหมดก่อน ไล่ทำร้ายหมดก่อน ไล่ทำร้ายหมดก่อนไล่ทำร้ายหมดก่อนปิ้ว ตูม ปิ้ว ตูมโอเค ด้านบนด้านบนด้านบน ด้านบนขึ้นไปขี้เกียจไม่เอา ขอไม่ขึ้นมันยิงยังยิงไปยัง รู้สึกจะยิงไปแล้ว นี่ยังไม่ยิง ยิงยังยิงแล้ว โอเค Ender อยู่ไหน มา พร้อมแล้ว พร้อมแล้วเอ้ยเดี๋ยว อันนั้น ไม่ได้แดก ปิ้ว ไม่โดน ปิ้ว ไม่ มา เจ้า Ender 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 เข้ามาสิ Dragon Come on come on Dragon come on Dragon come on Dragon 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 โอเคเอาไม้แพงมา แพงต่อเลย ต่อเลย ต่อเลยต่อเลย ต่อเลยต่อเลย อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ เอาไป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  ไปเร็ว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 พวกไปเร็วพวก ไปเร็วพวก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  โอเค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 ดูดูดู อ่ะ กูขึ้นมาทำไมวะเนี่ย เมื่อกี้เราใช้ healing ไปแล้วอันหนึ่งเดี๋ยวเรา มาใส่นี่ดีกว่า ผมว่าใช้ healing มันน่าจะดีอันนี้มันดีกว่าเนาะ โอเค เรียบร้อย ทำไปเลยไหนๆก็เสกมาแล้วอันนี้ โอเคจะใครจะว่าไงก็เรื่องของท่านนะฮะ ไป ลุยกันต่อ enter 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 ไปเลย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  ขึ้นด้านบนด้านบนด้านบน โอเค โอเค and then build build nope build yep โอเค ไปทางไหนต่อมีไหมหมดแล้วใช่ไหมหมดยังหมดยังไม่หมด ยังไม่หมด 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 อันนู้นมีฮิวฮิวอันนู้น ฮิวอันนู้น ไม่ถูกทำลายวะ ไหนอันไหนอันนู้นใช่ไหมอันนู้น ไม่โดน What the อยู่ไหนนี่ไงนี่ไง ฮิว มึงฮิวทำไม ใจไม่กล้านี่หว่า อย่าเพิ่งนะ ไป เฮ้ยมันมีหรือเปล่าวะ มีนี่หว่า ไป มันฮิวอยู่อะ เฮ้ยนี่กูยิงไม่แม่นใช่ไหมเนี่ย โอ้ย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  โอ้ครับโอ้ครับ เอาว่าเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน โอเคโอเคโอเค โอ้ โอ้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 นบนบนบ ดอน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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ Ender Ender Dragon stop please stop please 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 stop please stop oh oh crap oh shit shit holy shit อะไรใหม่วะ คือแม่งฆ่าเลยแล้วกันเนาะ ฆ่าแต่มันก็ฮิวดิเออใช่มันฮิวอ่ะ โกงไม่ไหวเลย มึงโกงแล้วใช่ไหม มาเล่นกระดาบมาเล่นกระดาบกันไหมโอ้โหแล้วเลือดไม่ยุบ เลือดไม่ยุบแต่เลือดกูยุบ เลือดไม่ยุบเลือดมันไม่ยุบแต่เลือดกูยุบ ฮิวอันนี้เอาละอันนี้ เอาละอันนี้ เอาละอันนี้ ขึ้นบน ขึ้นบนขึ้นไป โอเคขึ้นไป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 ขึ้นโอเคถึงยังถึงยังโอ้โหโอ้โห สูง สูงสูง โอเค ปุ้ม อ้าวนี่คือกูกระโดดหลบนี่ ไม่ได้ด้วยเหรอโอ้โห ขี้โกงชิบหาย โอเค เอาใหม่วะคือตายหลายรอบมาก ถ้าเกิดจริงๆจริงๆปกติเวลายิงระเบิดตรงนั้นมันระเบิดเลยปะหรือว่าอันนี้มันเป็นไอ้นี่ใหม่ทำใหม่ โอเคอย่างน้อยก็จุดอันนี้ก็หายไปแล้วจุดหนึ่ง โอเคมี64อันกับ44อัน โอเคเดี๋ยวเราไปยิงต่อตรงไหนอีกที่เรายังไม่ได้ยิง อันไหนอีกที่ยังไม่ได้ยิง อันไหนอีกยังไม่ได้ยิงอันนู้นอันนี้เหรอ นี่ปิ้ว โอ้ กอชา เฮ้ยตรงไหนวะ มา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  มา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  เอามันมีฮิวตรงนี้อีก โอเค ปิ้ว โอ้โอ้ ไอ Ender Duck โอเคผมรู้แล้วทำยังไง จะฆ่า Enderman แล้วทำ Ender Pearl ขึ้นไปจะดีป่าวะแต่มันก็เสี่ยงเหมือนกันก็ตายเหมือนกันนี่ว่า Enderman แม่งก็จะรุมตีเราด้วยมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยแล้ว Enderman เอาละ Enderman ช่วยเว้ย Enderman แม่งช่วยเว้ย โอเคอยู่เราได้ Ender Pearl มา ไหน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 จุดฮิวมันอยู่จุดไหน แป๊บนึงแป๊บนึงขอ Ender Pearl อีกอันนึง Ender Pearl อีกอันนึงไม่มี Ender Pearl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  โอเค Ender Pearl Ender Pearl Ender Pearl ไม่มี เมื่อกี้มันฮิวอันไหนวะ จุดฮิวมันอยู่อันไหนเอ่ย อันไหนเอ่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Oh my goodness แป๊บหนึ่งนะ Ender นะ Ender Dragon นี่อันนี้อ้าวอันนี้ไง เอาละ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  ปิ้ว โอเค โอ้ crap <sighs> บางทีก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะที่มาทำแบบเนี้ย โอ้โหถึงเลยเว้ย มันก็ยิงแล้วมันไม่ย้อยอยู่ดีแหละ โอ้โหแม่งกวาด Enderman ไปหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห คือมึงโหดไปไหม คือมึงโหดไปไหม ระเบิดหน่อยเหอะ ระเบิดหน่อยเหอะ ระเบิดหน่อย คือจะฆ่ามันต้องทำลายนี่ให้หมด อึ๊บ โดนสิเฮ้ย โดนสิเฮ้ย โดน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 ขอร้องละโดนทีเถอะ โอเคโอเค ทำมุมทำมุมปิ้ว ทำมุมทำมุมปิ้ว ปิ้ว อีโดน เอ้ยมันมีตัวตนหรือเปล่าอันนั้นอะ อึ๊บ เอ้ยมีหรือเปล่าวะ เอ้า ก็ไม่ระเบิดอีก เหลืออีก2จุดเนี่ยไอ้ห่าน ไอ้ห่านไอ้ห่านเอ้ย เอาละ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  Ender Dragon มึงใจเย็นนะ เดี๋ยวยอมตายเอาอันนี้ดีกว่า ยอมตายแล้วเอาอันนี้ดีกว่า ผมคิดว่า มันทะลุได้ยังไงวะ ผมว่ามันต้อง มีสักทางสิที่จะฆ่ามันได้อะ ต้องมีสักทางต้องมีสักทางเอายิงมั่วไปสุ่มๆเนี่ยโดนหรือเปล่าไม่รู้ เอา ตรงๆหน่อยยิงโดนไหมโดนไหม โดนทีเหอะ มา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  แล้วมันก็ไปฮิว เนี่ยมันต้องยิงโดนสิวะ เฮ้ยผมว่ามันน่าจะยิงโดนนะแต่แบบมัน อ้าว แม่งตกจากที่สูงบ้างอะไรบ้างก็ไม่รู้ มันต้องใช้ Ender Pearl อย่างเดียวแล้วมั้งงานนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่มันสามารถได้ มันสามารถฆ่าได้ จริงๆ จริงๆจริงๆแต่มันฮิวตรงไหนวะ มา อ่ะ มันฮิวตรงไหน นี่ไงอันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม เนี่ยมันยิงไม่โดนแม่งสูงไปจริงๆผมบอกเลยว่ามันสูงเกินไป จะขึ้นไปฆ่ามันจะขึ้นไปเอามันยังไงวะ หลบตรงนี้เดี๋ยว Ender Dragon ก็มาเฉี่ยวผมอีก นั่นไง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  กินนี้ก่อนแล้วกัน กินไปลุ่งก่อน ไม่โดน โอเค เฮ้ยโดนโอเค คู คูคูคู โอเคลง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  ลงลงลง ลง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 มีโอกาสชนะมีโอกาสชนะ มีโอกาสชนะ โอเคลงก่อนลงก่อนลงก่อนจะวันนี้ลงก่อนโอ้ Ender Dragon Ender Dragon เอาเฮ้ยมันมีจุดฮิวอีกเหรอ มึงอีกใช่ไหมเนี่ย นัดเดียวไม่ต้องโบก ยังไงก็ มานี่มานี่ Enderman Ender Dragon มานี่ Ender Dragon มึงลงมาดิ มึงลงมาดิแน่จริงอะ แน่จริงมึงลงมามึงลงมามึงลงมา ไปไหนอะ ฮิวเหรอ ฮิวไม่ได้แล้ว มึงฮิวไม่ได้แล้ว มานี่เอาเฮ้ยไม่ฮิวได้ ยังฮิวได้อยู่ ยังฮิวได้อยู่ เอาละ จุดนี้ต้องยิงให้ได้เว้ย ยิงไปดิ กระสุนกูจะหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้แดกไม่ได้แดก ไม่ได้แดก เอาขึ้นไปอีกนิดนึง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  เอา โอเค มาสู้กัน เรามาสู้กันนาย ตอนนี้คือเรา น่าจะได้ครบแล้วแหละนอกจากแต่ฆ่า Enderman ไอ Ender Dragon Enderman อยู่เรื่อยเลย Ender Dragon มา โห เฮ้ยแม่งแล้วแบบ คือเวลายิง ไปไหนอะ อันนี้ดิมา ไม่โดนเดี๋ยวคือแม่งยิงยาก ไม่ไปไหน ไปไหน ไปไหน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 ลงมาลงมาลงมา Ender Ender Dragon Ender Dragon Ender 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 เมื่อกี้รัวๆแล้วโอ้โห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  โดนอะไร รู้สึกเหมือนเฮ้ย โหยมาแบบ นี้ มาแบบนี้ไม่ต้องมาดีกว่าไหม มาแบบนี้ไม่ต้องมาดีกว่าไหมลงมาดิ ลงมาลงมา ลงมาลงมา ลงมา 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 ไปไหน มานี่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  โอ้โห น่าจะเอาปืนยิงต่อ มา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  Ender Ender นายทำได้แน่นายตายแน่ไม่ต้องห่วงมานี่ เร็ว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  Come on come on come on แล้วก็หนีกูอีก37ลูกสุดท้าย โอเคเดี๋ยวเรามันมาบินมาใกล้ๆปุ๊บเรายิงเลย มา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  โอ้ โหบินเป๋เลยบินเป๋เลย มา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 เราดับเราถ้าเกิดเราดับฟันนี่มันคงไม่ นี่มา มามาหันมา หันมาเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เดี๋ยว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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นายยังมีฮิวอยู่อีกเหรอ โอ้ เออ ตายอีกแล้ว โอเคไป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  Ender Ender Dragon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  อยู่ไหนวะ มานี่มึงมานี่ มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน มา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  มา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  โอ้โห โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ยโอ้ตกจากที่สูงอีกแล้ว ให้ตายเหอะ ขึ้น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 เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว Ender Dragon Ender Dragon อย่ามึงอย่าหิวนะ มึงอย่าหิวนะ อย่าหิวอย่าหิวสิ อีก10ลูกสุดท้าย มามาไหนอยู่ไหนไอ้มังกรไอ้มังกรมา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 มึงมามึงมา โหนี่คือการฆ่ามังกรครั้งแรกของผมนะฮะ มา ในเกม Minecraft ที่เป็นต้นฉบับนะฮะเพิ่งเคยฆ่าครั้งเนี้ย เอ้ยมาสิมึงป๊อตอะไรมา โอเคอีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค Oh my goodness Oh crap โอ้มีงานบวชนะฮะ ขออภัยด้วย แถวบ้านแถวบ้าน เดี๋ยวจบคลิปละเดี๋ยวเราไปเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้แล้วที่เราต้องการนะฮะมันคือ obsidian นั่นเองเราเอา obsidian ไปสักเยอะๆนิดนึงเดี๋ยวผมขอตัดคลิปแป๊บนึงนะ โอเคเราได้มา10อัน คงพอแล้วล่ะถ้าเกิดไม่พอเดี๋ยวเราค่อยเข้ามาใหม่ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเรา ออกไปดีกว่า โอเค let's go ไม่มีอะไรนี่หว่า โอเคนี่ก็ถือว่าเป็นการจบเกมของ Minecraft นะผมแต่ เราไม่ ไอ้นี่มัน นะ ก็ quest ที่เราได้นี่มาก็คือ Open Fire นะฮะ Open Fire นั่นเองนะฮะคืออะไรเดี๋ยวดูซิ ครับอะไรเหรอ Obsidian นะฮะ เอาไปครับกับ เป็นอะไรนะ Obsidian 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 เอาไปครับเป็นคล้ายๆกับ อุปกรณ์อะไรสักอย่าง อินก็อ๋อโอเค เป็น อันนี้หนึ่งอัน เอาอันนี้มา แล้วก็ อันนี้แล้วก็ทาน แล้วก็ทาน โอเค อันนี้ไว้ตรงกลางอันนี้ไว้ด้านบน ไว้ด้านล่าง ไว้ตรงกลางตรงกลางด้านบน โอเคอันนี้อันนี้ แล้วก็อันนี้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  อันนั้นนี่ย่าเรียบร้อย ได้โอเค เราก็ได้อันนี้มาโอ้โหต้นไม้ต้นใหญ่จังวะ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่าไหมตรงไหนมันเป็นเครื่องยิงนะฮะ ไม่ได้ฮะ เอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ วางไม่ได้ตรงนี้ ทำไมวางไม่ได้ ผิดพลาดอะไรหรือเปล่า วางไว้ตรงนี้ วางได้ไหมวางไม่ได้ โอเควางไม่ได้ก็ นี่เหรอจะวางยังไงวะ มาด้านหน้าตรงไหนวะ ต้องใช้ obsidian วางเหรอ obsidian อันนี้ ไม่ใช่ โอเคเอาไว้เป็นตอนหน้าแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องๆที่รับชมไว้เจอกันในคลิปหน้านะเพราะว่า รู้สึกว่างานแม่งแถวบ้านแม่งรำคาญนะฮะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันอุ๊ย โอ้ crap ตกใจโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมที่จะกดไลค์นะผมกด subscribe ด้วยโอ้กางเกงหายรองเท้าหายโอเคไว้เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม